พิพิธภัณฑ์การบินทหารบก ตามที่กองทัพบกได้มีนโยบาย ให้หน่วยตั้งแต่ระดับกองพันขึ้นไปดำเนินการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ เพื่อแสดงเกียรติประวัติของหน่วย และเก็บรักษาวัตถุพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการทหาร ศูนย์การบินทหารบกจึงได้ดำเนินการสร้างพิพิธภัณฑ์อากาศยานขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 โดยการนำอากาศยานที่ปลดประจำการแล้วมาจัดแสดงในลักษณะของพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2552 พลตรีพิทยากระจ่างวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบก ได้ริเริ่มโครงการพิพิธภัณฑ์การบินทหารบก โดยมีวัตถุประสงค์ 2 ประการ ประการแรก เป็นสถานที่จัดแสดงเกียรติประวัติ และเก็บรักษาวัตถุพิพิธภัณฑ์การบินทหารบก ประการที่ 2 เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในหน่วยทหาร รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิวัฒนาการและวิทยาการการบิน การดำเนินงานได้มีการปรับปรุงดัดแปลงอาคาร แผนกวิชาซ่อมบำรุงอากาศยาน โรงเรียนการบินทหารบก สำหรับจัดแสดงวัตถุพิพิธภัณฑ์ในร่ม ซึ่งประกอบด้วย การนำเสนอประวัติศูนย์การบินทหารบก เกียรติประวัติของเจ้าหน้าที่การบิน วิวัฒนาการด้านการบินของโลก จนถึงวิวัฒนาการด้านการบินของกองทัพบกไทย พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์กับการบินทหารบก ส่วนรำลึกถึงเกียรติประวัติของหน่วยบิน ที่ได้ถวายงานแด่พระบรมวงศานุวงศ์ การเผยแพร่เกียรติคุณของบุคคลต่างๆ ที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับการบินทหารบก และวัตถุพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมได้ ในส่วนของการจัดแสดงภายนอกอาคาร ได้มีการปรับปรุงจากพิพิธภัณฑ์อากาศยานที่มีอยู่เดิม ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น โดยเพิ่มเติมในส่วนของการจำลองฐานปฏิบัติการ บ้านผาแลเหนือ สถานที่ที่ร้อยโทชูชาติวณีสอน นักบินทหารบกผู้กล้า ได้สร้างวีรกรรมที่แสดงออกถึงความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ในการปฏิบัติภารกิจบินจนสำเร็จ แม้จะต้องเสียสละชีวิต นอกจากนั้นได้มีการจำลองสนามบินสะพรานนาค หอบังคับการบิน และบริภัณฑ์ภาคพื้น ตลอดจนอากาศยานของกองทัพบกที่มีใช้ในอดีตมาตั้งแสดงเพิ่มเติมอีกด้วย ความสำเร็จของพิพิธภัณฑ์การบินทหารบกแห่งนี้ เกิดขึ้นจากความร่วมมือของชาวการบินทหารบก และส่วนราชการในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานจากการแข่งขันชกมวยการกุศลของศูนย์การบินทหารบก งบประมาณส่งเสริมการท่องเที่ยว ของเทศบาลตำบลเขาพระงาม และจากการบริจาคสมทบทุนของผู้มีอุปการะคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอดีตผู้บังคับบัญชา และอดีตนักบินทหารบก โดยใช้งบประมาณในการดำเนินการจนถึงปัจจุบัน เป็นจำนวนเงินประมาณ 3 ล้านบาท พิพิธภัณฑ์การบินทหารบก ได้เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 โดยได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก มากระทำพิธีเปิดและเข้าเยี่ยมชม ศูนย์การบินทหารบก หวังไว้ว่า พิพิธภัณฑ์การบินทหารบกแห่งนี้ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในหน่วยทหาร รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิวัฒนาการและวิทยาการการบินสืบต่อไป